สาธิตขั้นตอนการ Add Driver เครื่องพิมพ์ Epson กรณีคอมพิวเตอร์ลูกค้าบางท่านนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ของบริษัท ไม่สามารถติดตั้ง driver แบบปกติได้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนของการลงโปรแกรมใดๆก็แล้วแต่ต้องให้ทาง IT ของบริษัท ติดตั้งให้นะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านนะครับ เขาจะนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกลับมาทำงานที่บ้าน แล้วต้องการใช้กับเครื่องพิมพ์ที่บ้านนะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ที่ผมแจ้งไปข้างต้นไม่สามารถลงโปรแกรมได้ ทำอย่างไรถึงจะสามารถ พิมพ์งานออกไปกับเครื่องพิมพ์ Epson ได้ วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ อันดับแรกคอมพิวเตอร์ของลูกค้านะครับ ต้องเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี Wi-Fi หรือว่า Wi-Fi Direct ช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้ครับ ให้มีการเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นวิธีการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi Direct ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Direct เครื่องพิมพ์ก่อนครับ กดเชื่อมต่อจากนั้นก็ใส่ password ของเครื่องพิมพ์ครับ ซึ่งเกิดท่านใดจะเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ก็จะเป็นวิธีการเดียวกันนะครับ ก็คือแค่นำสาย ยู เอส บี มาเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้ผมจะใช้วิธีการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi Direct ครับ รอสักครู่ให้ตัวเครื่องพิมพ์กับตัวคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ ก็ ให้มาที่คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับ จะมีความสามารถตรงนี้ในการ Add Driver ของระบบ Windows ได้ครับ ทำอย่างไรครับ กดเข้าไปที่ตัว Start ครับ จากนั้นกดเลือกคำว่า Setting ครับ เมื่อกด Setting เสร็จให้กดคำว่า Bluetooth and Device ครับ เลือกหัวข้อ Printer and Scanner ครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ของผมมีการมีการ connect กับตัว printer ไว้หลายตัวนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นกรณีคอมพิวเตอร์ของลูกค้าเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีเครื่องพิมพ์โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการ add driver พื้นฐานของ Windows ทำอย่างไรครับ กดที่หัวข้อ add device ครับ เมื่อกดเสร็จจะมีคำว่า Epson ปรากฏขึ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องพิมพ์ที่ระบบ Windows เขา search เจอในการเชื่อมต่ออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi สาย ยู เอส บี นะครับ จะเจอลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ กดคำว่า Add Device ครับ รอสักครู่ครับ หลังจากกด Add Device เสร็จ เราสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ในการสั่งพิมพ์งานจากตัวคอมพิวเตอร์ไปที่ตัวปรินเตอร์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการพิมพ์ให้ดูครับ เปิดไฟล์เอกสารขึ้นมานะครับ ตัวอย่างผมจะเปิดเป็นไฟล์ Microsoft Word ครับ เมื่อได้ไฟล์เอกสารที่เราต้องการครับ กดคำสั่งไฟล์ แล้วก็เลือกคำสั่ง Print ครับ เลือกคอมเลือกตัวปรินเตอร์ที่เรามีการ add ไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างจะเป็น แอล สามห้าห้าศูนย์ Series ครับ จะเป็นตัวนี้ครับ สังเกตนะครับ ถ้าเรากดไปที่คำสั่ง Printer Property นะครับ ลักษณะของ driver จะไม่ใช่เป็น driver ของทาง Epson นะครับ จะเป็น driver พื้นฐานที่เป็นของ Windows ครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถใช้คำสั่งในการพิมพ์เอกสารทั่วไปได้ครับ เราสามารถมาตั้งค่าไซส์กระดาษได้นะครับ ตรง Layout นะครับ แล้วก็เลือก Advanced จากนั้นสามารถเลือกกำหนดไซส์ได้ ตัวอย่างผมจะพิมพ์เป็น เอ สี่ ครับ กดโอเค กดโอเคอีกครั้งครับ จากนั้นกดคำสั่ง Print ครับสามารถพิมพ์งานได้ปกติครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการ Add Driver ลักษณะนี้จะเป็นการใช้งานกับคอมพิวเตอร์บางประเภทครับ ที่ไม่สามารถติดตั้ง driver แบบปกติได้ ซึ่งตามโจทย์ที่ทางลูกค้าสอบถามเข้ามาก็คือจะเป็นคอมพิวเตอร์ของบริษัท ที่ไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมใด ๆ ได้ ต้องให้ทาง ไอ ที ติดตั้งให้นะครับ แต่ว่ากรณีต้องการเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ แล้ว Add Driver วิธีนี้จะไม่ต้องใส่รหัสของ ไอ ที ครับหากลูกค้าใช้คอมพิวเตอร์ปกติ แนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องติดตั้ง driver ของทาง Epson ครับ เนื่องจากการใช้งาน driver ลักษณะนี้จะเป็นการใช้งานได้เฉพาะการพิมพ์เอกสารเท่านั้นครับผม จะไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันการเขาเรียกว่าดูแลรักษาเครื่อง เช่นล้างหัวพิมพ์หรือตั้งค่าการ print photo ใด ๆ ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหาลักษณะเดียวกันใช้คอมพิวเตอร์ของบริษัทมาทำงานที่บ้าน แล้วอยากจะปริ้นงานนะครับ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอตัวนี้และทำตามได้เลยครับ เช่นเดิมครับ หากชอบนะครับ หรือว่าถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้สามารถกดไลค์ให้กับทางแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจได้ครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ